กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับยาสีฟัน G Herb นะฮะเมื่อเช้าก็ผัดสตออีกรอบนึงแต่ว่ามั่นใจเพราะว่าเราใช้ G Herb เรื่องของกลิ่นปากคุณไว้ใจได้นะคะนั่นก็คือ G Herb นะฮะแปรงลิ้นนะฮะแปรงฟันเสร็จแปรงลิ้นต่อนะฮะแล้วก็บ้วนปากนะฮะบ้วนหลายๆรอบยังไงก็หายกลิ่นปากที่ก็บอกว่ามันพิชิตได้ยากมากเนี่ยใช้ G Herb ยังไงก็หายและไม่ต้องใช้เยอะด้วยนะฮะใช้แค่นิดเดียวส่วนปัญหาอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นเด็กๆไปเลยเพราะว่า G Herb เป็นยาสีฟันสมุนไพรที่พิเศษคือใช้แค่นิดเดียวค่ะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้นะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยวันนี้ซื้อ5หลอดนะฮะราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 นะครับหรือที่แหละสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับกับ G Herb จ้า
ค่ะข่าวต่อไปค่ะน้องออม
มาในช่วงนี้ครับไปดูใหม่ดาวิกาครับเปิดตำนานโดนหยิกบทใหม่แถมมีง่ำเขี้ยวต่อด้วยนะฮะก็กลายเป็นไวรัลสุดฮือฮาก่อนหน้านี้สำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาครับที่โดนน้องเดมี่ลูกสาวของคุณแมทธิวแล้วก็ลีเดียนะฮะหยิกไหล่เข้าเต็มๆกลางงานอีเวนต์จนเป็นไวรัลที่แชร์กันไปนะครับแล้วก็เป็นมีมด้วยล่าสุดครับใหม่ดาวิกาเองก็เปิดตำนานโดนเด็กหยิกบทใหม่อีกแล้วครับเผยคลิปตอนอุ้มน้องพีเจครับนี่น้องพีเจคือลูกชายตัวน้อยของดีเจพุทธและก็จุ๋ยนั่นเองนะฮะโดยแล้วก็โดนน้องหยิกแขนมับเข้าให้เลยนี่นะฮะขยำแบบเต็มมือกันเลยทีเดียวนะฮะทำเอาสาวใหม่ต้องยิ้มกลั้นความเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนน้องเนี่ยก็หยิกแบบรัวๆเหมือนหมั่นเคี้ยวนะฮะงานนี้ทำเอาสาวใหม่เองเนี่ยบอกว่าเด็กหยิกแปลว่าเด็กรักแล้วนะฮะไปหาเด็กที่ไหนก็โดนเด็กหยิกเด็กกัดตลอดแถมระหว่างที่ผู้ใหญ่คุยกันเรื่องนี้อยู่นั้นเนี่ยน้องพีเจก็ยังไม่เลิกหยิกนะพอสาวใหม่เลื่อนแขนออกก็อีกมือหนึ่งก็ลูบไปแล้วก็อีกมือหนึ่งโอบพุงน้อยๆแล้วก็บอกว่าได้ลูกนะยอมโดนหยิกกันไปอีกแล้วนะจ๊ะ
โดนเด็กหยิกใช่ไหม
งานนี้ เด็กหยิก
แล้วเคยโดนกระเทยหยิกไหม
อะไรนะ
เคยโดนกระเทยหยิกไหม
ไม่รู้ก็ไปถามใหม่ดาวิกาสิ
เคยถามแล้วน้องคงไม่อยากจะตอบ
ทำไมอ่ะกระเทยที่ไหนเขาจะมาหยิกล่ะ
กระเทยชื่อเฮเลน
หรอ
เฮเลนไม่เคยหยิกใครนะคะ
อืม
ให้ขี่คออย่างเดียว
อืม
เคยดูชัตเตอร์ปะ
อืม
ที่ทุกคนมองไม่เห็น
อืม
แต่นางเอกในเรื่องพอปิดกระจกก็เห็นเลย
อืม
ขี่คอบอกเมื่อยคอจังเลยเกิดอะไรขึ้นขี่คอ
อืมใครเมื่อยใหม่ดาวิกาเมื่อย
เมื่อยคอเอ๊ะเมื่อยคอ
คนที่อยู่บนคอคือ
เฮเลน
ว่าพี่จะเป็นผีเหรอ
เอาเขาฉันเคยพูดแล้วค่ะเขาบอกเออเลิศฉันชอบ
ว่า เออ เออ
คุยไหมล่ะ
เออ
คุยไหมล่ะ
คุยทำไม
เอาหล่อนบอกว่าหล่อนได้พี่เฮเลนเป็นผี
ไม่ใช่ถามว่าพี่หมายถึงว่าแม่บอกพี่เอเลเป็นผีเหรอก็บอกชัตเตอร์
จะคุยไหมเดี๋ยวโทรเลย
ไม่ต้องโทรแล้วจะโทรทำไมล่ะ
ว่าเผื่อพี่เอเลนเขาไม่บอกว่าเขาไม่อยากเป็นผีเขา
อ๋อเขาอยากเป็นอะไร
นางฟ้า
อ๋ออยากเป็นนางฟ้านางฟ้าขี่คอเหรอ
อยากเป็นนางฟ้าขี่คอนะคะนะคะเฮเลนก็ช่วงนี้เหนื่อยค่ะช่วงนี้เฮเลนเขาเหนื่อยนะคะเพราะว่าต้องพาดาราไปออก
อ๋อ
ช่อง TikTok นะคะ
อืม
เหนื่อยเชียเฮเลน
พาดาราหรือตัวเองเห็นไลฟ์สดทุกวัน
ไม่เขาเอาดาราไปด้วย
อืม
เอาดาราไปก่อนแล้วก็ไลฟ์สดเฮเลนบอกว่าขายของคนกดตะกร้าใช่ไหมกดเยอะมากเลยอะ
อืม
แต่ไม่จ่ายตังค์ <laughs>
อืม
อะไรก็ไม่รู้กดตะกร้ากูเยอะมากแต่ไม่ยอมจ่ายตังค์
อืม อืม
<laughs> น่าเกลียด
เออ
อะไรนะ นะคะ
ครับ
อ่ะมา
มาต่อกันที่เอ็มมี่แม็กซิมนิดหนึ่งครับแจ้งข่าวลูกสาวอยู่ห้อง ICU นะฮะก็ทำเอาแฟนๆตกใจตามๆกันเลยแอบเป็นห่วงกันยกใหญ่ครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ครับคุณเอมมี่เองเนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์รูปลูกสาวคนกลางคือน้องจื้อหลิงเนี่ยนะครับพร้อมกับมีข้อความบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยอยู่ในห้อง ICU นะครับจากข้อความดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าน้องกำลังรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับโดยมีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปร่วมอวยพรกันจำนวนเยอะแล้วให้กำลังใจน้องให้หายไวๆให้ปลอดภัยแล้วก็หายจากอาการป่วยนะฮะแต่โดยไม่รู้ว่าน้องป่วยอะไรนะ
สาวสวยเชียว
นะครับแล้วก็โพสต์ล่าสุดของคุณเอมมี่เองเนี่ยได้มีการแจ้งความเคลื่อนไหวบอกว่าเอมมี่ตอนนี้นะครับย้ายน้องเนี่ยมาจากอำเภอไปโรงพยาบาลกำแพงเพชรแล้วนะคะ
ค่ะ
น้องบอกว่าเจ็บนะฮะแต่จะอดทนเพื่อมีนะฮะขอให้น้องปลอดภัยนะคะอย่างไรก็ดีนะตอนนี้ยังไม่ทราบว่าน้องเองเนี่ยนะฮะป่วยเป็นอะไรครับรุนแรงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอให้คุณเอมมี่เนี่ยออกมาชี้แจงแล้วก็ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
โดยคุณเอมมี่ก็ตอนนี้เธอก็ขายทั้งเสื้อผ้าริมทางไปขายลูกชิ้นนึ่งขายอะไรต่ออะไรอยู่แถวอ่อนนุชนะฮะเห็นถ่ายคลิปลงอยู่ก็สู้กันแบบ
สงสารมัน
พลังเลยสุดพลังแล้วก็มีคนถามว่าทำไมสู้ขนาดนี้บอกว่าต้องทำเงินใช้หนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วเจ้าหนี้เยอะนะฮะ
สงสารมัน นะคะสงสารมันเอมมี่อ่ะ
นะฮะ สู้ชีวิตกันสุดพลังกันไปเลยพี่เอมมี่ของเรานะ
น่าสงสารมันเอมมี่อ่ะ มันก็ทำมาหากินสมัยก่อนตอนมันดังๆมันก็ทำนะคะเอมมี่มันไปทุกรายการเลย
ทำทุกอย่างนะ
3,000 5,000 10,000มันไปหมดเลยมันไปหมดเอมมี่มันเป็นคนขยัน
อืม ครับ อืม
มันเป็นคนขยันแล้วก็มันจะไม่ปะทะไม่ทะเลาะใครเลย
อืม
งานมันคือทำมาหากินอย่างเดียวเอมมี่เนี่ย
ครับ
นะคะ สมัยตั้งแต่เข้าตั้งมันดังๆเมื่อประมาณเกือบ10ประมาณ 6 7 8 ปีที่แล้วอะนะคะ
ครับ
5,000 มันก็มา 3,000 มันก็ช่วย
อืม
นะคะมันมาตลอดมันเป็นเด็กเนี่ยเขาบอกจะบอกว่าบางทีนะพวก sexy star
อืม
เชื่อพี่ยังมันมีอายุ
ครับ
พอมันหมดอายุเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ต้องมาเราก็ต้องมาทำมาหากินบางคนโชคดีก็ได้แฟนเป็นมหาเศรษฐี
เออ
เขาก็เลี้ยงดูปูเสือเราแต่เอมมี่เนี่ยเขาก็แต่งงานไปแล้วนะคะแต่งงานไปแล้วแต่ว่าด้วยความที่เขาโดนคดีตอนนั้นจำได้ไหมที่ต้องใส่กำไล
อืม
EM อ่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็คงจะหลายล้านเขาก็เลยต้องออกมาทำมาหากินนะคะแล้วก็ใช้หนี้เจ้าหนี้ไปนะคะ
อืม
น่าสงสารค่ะเจอเขาก็อุดหนุนเขาได้นะคะเป็นเด็กดีน่ารักนะคะ
ครับ
เป็นคนไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนานะคะเหมือนกระเทยบางคนแถวนี้นะคะ
อืม อืมทำไม
ฮะ
ทำไม
โอ้เป็นกระเทยเหรอพี่พูดถึงกระเท
ไม่ใช่แถว ไม่หมายถึงว่าทำไมแถวนี้ทำไม
ย กระเทยแถวนี้เนี่ยเขามีเงินน้อยเขาคอยวาสนา
ยังไงล่ะก็คือ
เพราะเขาจะรอแบบเศรษฐ
อ๋อ
ี เศรษฐีเท่านั้นที่จะมาซี่เขาซอยเขา
อืม อืม
นะคะ
ก็ดีก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี
โอมยอมรับแล้วเหรอ
หมายถึงคนนั้น
อ๋อเนี่ยเมื่อวานแม่ขายของใน
เออ
TikTok นะมีคนถามถึงมึงเต็มเลย
อืม
ไม่เอาน้องโอมมาไลฟ์ด้วยละแม
อืม่
โอ้แล้วก็ถามอันนี้ก็ถามจริงๆนะกูไม่ได้แกล้งมึงนะ
อืม
พี่โอมเป็นลุกใช่ไหมแม่แม่บอกความจริงหนูมีความหวัง
อืม อืม
จริงหรือเปล่า
ใครถามใคร
เด็กๆมันเข้ามาถามเยอะ
ถามไหนไหน
ถามใน TikTok แม่
อ่ะก็ไปตอบใน TikTok ไม่ตอบในนี้
เออหลานมึงเห็นไหมเห็นไหม
เออ คนละพื้นที่คนละบริษัทคนละรายการ
ไม่นะของกู
อ่ะถ้าของแม่ไงก็ไม่เอาไม่เกี่ยวถ้าผมตอบได้ตังค์เดี๋ยวตอบ
เขาก็ถามอีกว่าแม่หนูอยากได้พี่โอเป็นผัวหนูจะต้องทำยังไง
อืม อืม ก็ไม่ต้องทำยังไงอ่ะ <laughs> ก็ไม่ต้องทำยังไง
เงินมาผ้าหลุด
เออจ่ายเงินมา จ่ายเงินมาเดี๋ยวเป็นผัวให้
อุ้ยโอมมันไม่ดีนะคะการมีเซ็กแล้วมีการค่าตอบแทน
ไม่เป็นไร
สังคมเขาจะมองว่าเราเป็นกะนะคะ
ไม่เราเป็นค่าขนม เออ
แล้วคนถามเยอะด้วยพี่โอมเขา56จริงเปล่าแม่
อ่า อืม49เท่านั้นแหละ เออ
มึงไม่ต้องมาถามกูแล้วนะ
เออจบไง
เวลากูเล่น TikTok อ่ะชอบเข้ามาถามกูอีพวกกระเทยชอบเข้ามาถามกูพี่โอมใหญ่ไหมพี่โอม56จริงไหมพี่โอมเป็นลูกใช่ไหมแม่หนูอยากได้พี่โอมเป็นผัว
อืม เออ
มึงชัดเจนแล้วนะ 49นะคะแล้วมึงก็ไม่ต้องมาถามกูอีกนะคะกูรำคาญกูไม่อยากตอบนะคะ
อืม เออ เออ
ถามอยู่นั่นแหละอีพวกกระเทยถามแต่คำถามซ้ำๆคำถามเดิมๆ
อืม
อีพวกบ้า อีพวกป่วยอีผู้ป่วย
เขาก็ยัง แต่ผู้ป่วยที่เขาดูแม่อยู่นะ
ดูแต่ไม่เคยซื้อของ คนที่ซื้อของคือคนที่เขาไม่พูดอะไรเยอะเขาโอนเลย
เออ
ถามอยู่นั่นแหละปีนาซิงสวยไหมแล้วก็สักพักเราไม่ตอบมาอีกปีนาซิงสวยไหมมาอีกปีนาซิงสวยไหมแอนโทเนียสวยไหมแอนโทเนียสวยไหมคนเดิมๆหน้าเดิมๆแบบเดิม
อืม อืม อ่า
เฮ้ยนั่งสมาธิลูกนะคะอย่าย้ำคิดย้ำทำ
อ่าก็คนดีไงย้ำคิดย้ำทำ
เขาไม่ตอบเขาตอบไปแล้วแล้วก็ยังจะมาถามอีกเขาตอบไปก็ยังมาถามอีกมันเหมือนเราป่วยนะคะอ่ะจำไว้นะคะ49นะคะเตรียมรูทเวลกันให้ดีๆนะคะพี่โอมเปิดใจแล้วว่าเงินมาผ้าหลุดเงินหยุดผ้าก็หลุดแค่หัวนมนะคะ
อืม อืม เออ ถูกต้อง ใช่แล้วเออ
นะคะหออยู่ตรงนี้เองค่ะหอแต๋วแตกนะคะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในหอนะคะชอบมาถามกูกูกำลังขายคนกำลังกดเข้ามาดูอีนี่พี่โอมเท่าไหร่อยากได้พี่โอมเป็นผัวแม่หนูอยากพี่โอมใหญ่ไหมพี่โอมเอียงซ้ายหรือเอียงขวา อีพวกนี้ก็ถามอะไรก็ไม่รู้โอ้มึงหัดเล่นบ้างสิมึงจะได้ตอบมันไปซะ
ไม่เล่นเล่นทำไมเราก็เล่นในเฉพาะในโซนของเราก็มี
มึงเล่นของมึงอะมันจะได้ไปคุยกับมึงมันจะไปหากูกูจะรู้ว่าของมึงกี่นิ้วแล้วบอกกูกับอีโอเป็นผัวเมียกันเนี่ยเป็นคำถามที่เฮี้ยที่สุด บอกแม่แม่เป็นเมียผัวพี่โอมใช่ไหมคะพี่บอกอีกูไม่อยากจะตอบกูข้ามอ่านไม่อ่านเลย ปัญญาอ่อน เออกูไม่เลสเบี้ยนนะคะ เออนะคะ
ห้ามพักเบรกกัน
G Herb ค่ะ ปัญหากลิ่นปากหายไปต้อง G Herb นะคะ วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับ 1หลอดนะครับ120 กรัมครับใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยหลอดละ 230 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรพิเศษเลยจัดไปเลยจ้าซื้อ 5 หลอดวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะฮะสนใจก็โทรได้เลยครับ 0957184624 นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ